เอาเป็นไรป้าเป็นไร
ใช่ไหมน้องป่ะ
ใช่เพราะว่าผมมาก็อย่างนี้เลยพี่ตั๊กอย่าเข้ามานะครับ
ใจเย็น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 ครับใจเย็น
ลองดู ไป
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ FC ทุกคนเลยนะก็วันนี้ก็กลับมาพบกับเราสองคนนะผมก็ วันนี้เนี่ยเราก็จะกลับมาหาน้องคนป่าแล้วก็ แม่น้องคนป่านะครับผม
ใช่วันนี้เราเอาข้าวเนี่ยมาให้นะ
ก็วันนี้ก็มากับเบสสองคนนะก็เบสก็ ชวนมานะจริงๆเมื่อ
ใช่ผมเนี่ยอยากจะมาดูแม่น้องคนป่านะครับคือแม่น้องพัดนะเพราะว่า
ใช่ครับ ชื่อแม่น้องพัด
ตัวเล็กๆอ่ะที่พี่จินดาเอามาเลี้ยง
ตัวเล็กคือชื่อน้องพัดนะก็วันนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะ เจอน้องกับแม่หรือเปล่านะ
ใช่ครับผม
ก็วันก่อนผมเองก็ได้เดินทางมากับจิตดาสองคนก็ได้เจอแค่น้องสองคนนะแต่ว่าไม่เจอแม่ ก็ไม่รู้ว่ากลับมารอบนี้เนี่ย เราจะเจอแม่น้องหรือเปล่านะต้องมารอลุ้นกันอีกที
ครับ
ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยนะก็ตอนนี้เราก็
ใช่
เดินทางมาถึงแม่น้ำแล้วนะเดี๋ยวเราเดินทางอีกน่าจะไม่ไกลก็น่าจะถึงแล้วแหละ
ใช่ครับผมไป
ไปเราไปกันต่อดีกว่า
แม่แบบ มันยังมีน้ำอยู่นะทุกคน
เยอะเบีย
มีนิดหนึ่งพี่ตั๊ก
แต่แรงมากเลยที่นี่
ใช่เพราะว่าตอนนี้ก็เข้าสู่หน้าแล้งแล้วนะ น้ำเหลือหน่อยเดียว ทีแรกเนี่ยน้ำตรงนี้เต็มเลยนะครับผม นี่นะครับต้นไทรต้นใหญ่มาก ไปพี่ตั๊ก เดี๋ยวเราเนี่ยไปกันโลด
กล้องมัวมากเลย
ฮะ
กล้องมัว อุ๊ย
โอ้ตรงนี้ก็ พี่ตั๊ก
อะไรอ่ะ
มันมีรอยเท้าสัตว์ด้วย
ใช่อ่ะ
นี่จริงๆเหมือนเก้งอ่ะ
มีอยู่แล้วกลางป่าอย่างเงี้ยน่าจะมีอยู่แหละ
นี่นะ ทุกคนน่าจะเป็นเก้งนะเก้งอาจจะลงมากินน้ำก็ได้นะ
ใช่อยู่
นี่เป็นรอยเก้ง เพราะว่าป่าที่นี้เนี่ยก็ อยู่ ลึกเหมือนกันนะทุกคน
อู้น้ำเย็นเจี๊ยบเลย ก็กว่าจะขึ้นมาถึงก็พักไว้หลายรอบกันนะ
โอ้ยน้ำเย็น
จริงๆผมว่าจะไม่มาแล้วแต่ว่าเบรกในชนขึ้นมานะ
มาเป็นเพื่อนไง
ตรงนี้มีน้ำอยู่
น้ำแห้งแห้งแล้ว
ก็คลิปนี้อาจจะ ไม่ได้พูดเลยมากทุกคนตอนนี้รู้สึกว่า
พี่ตั๊กเนี่ยไม่ค่อยสบายนะก็ยังเจ็บๆอยู่นะ
เนี่ย เจ็บท้องแล้วเวลาพูดเยอะจะเจ็บหน้าอกมากเลย เจ็บบอดข้างขวามากเลย
น้ำยังเยอะเลยพี่ตั๊ก กินได้ไหมน้ำเนี่ย
จริงๆก็ เอาไปต้มกันแล้วก็น่าจะดีนะ
เอาไปต้มให้สุกก่อนใช่ไหม
ใช่
แปลกนะน่าจะมีปลานะพี่ตั๊กแต่ว่า
ไม่มีแล้วอย่างเงี้ยมันเป็นน้ำแค่เนี้ยแป๊บเดียว
เมื่อก่อน
มี
น่าจะมี
แค่ปลาตัวเล็กๆปลาซิวอย่างเงี้ย รีบ เฮ้ยอะไรบินผ่านนกอ่ะ เสียงนกอ่ะ
เสียงนก
เมื่อวันก่อนไปเห็นน้องคนป่ามาเล่นน้ำตรงนี้แหละวันก่อนเนี่ย
ตรงนี้เหรอเล่นได้ด้วยเหรอน้ำเนี่ยน้ำนิดเดียว
ลงมากินน้ำแล้วก็มาเล่นน้ำอะไรเงี้ย คือตอนแรกก็นึกว่าจะเจอน้องอยู่ข้างบนคือมาถึงก็เจอน้องอยู่ น้องเล่นน้ำอยู่เลยนะ
แต่ว่าน้ำเนี่ยโหเย็นเนาะ
เย็นมาก
แบบหน้าร้อนแบบนี้นี่คือถ้าเราเล่นเนี่ย สดชื่นเลยครับ เย็นจริงน้ำที่นี่ นี่ลูกอะไร ใช่มะกอกเหรอไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
รู้สึกว่าน้ำเนี่ยจะมีแค่จุดตรงนี้
ที่เหลือก็ใช่ใช่
ที่เดียวนะครับผมจะมีแค่ตรงนี้ที่เดียว
จะมีแค่ตรงนี้อย่างเดียวที่เหลือก็ไม่
ที่มีน้ำเยอะนะ
ที่เหลือก็แห้งหมดละ
ตรงนี้ก็ไม่มีแล้วนะทุกคนน้ำเนี่ยแห้งหมดแล้วนะครับ มันก็น่าจะถึงแล้วแหละ อันนี้เพิงหินเหรอ
อืมใช่ตรงนี้อาศัยได้นะ
ตรงนี้ก็น้องปลาน่าจะพวกหลบฝนหลบแดดได้อยู่นะครับ ใจ นี่นะก่อนเนี่ย น้องคนป่าเนี่ยมาอยู่ตรงนี้กันสองคนเนาะ
ใช่
ไอ้ที่แรกเนี่ยเราก็นั่งบนห้างแล้วก็เจอ น้องเนี่ย เหมือนจะมาเรียกเราด้วยเพราะว่าอีกคนหนึ่งไม่สบายช่วงนั้น
อืม แต่น้อง มาดูวันก่อนกับจินดาก็น้องแข็งแรงดีนะ
ที่ผมมาแรกๆเลยที่เราเจอรอบแรกน้องเขาไม่สบายแล้วก็ดูตรงนี้น้ำแห้งแล้ว เมื่อก่อนคือน้ำเยอะมากเลยนะครับ ไปพี่ตั๊ก
อืมไม่เจอน้องอะ
ไม่เจอใครเลย
เจอปะ
แล้วน้องเขาปลาหายไปไหน
ไม่อยู่นะ
นี่แหละนะครับทุกคน ที่เราจะเจอ แม่น้องเนี่ยยาก เพราะเราเนี่ยไม่ได้เจอกันบ่อยนะครับ
ใช่ก็เราก็วันแต่ว่า
สงสัยไม่นานเองไง
นี่น่าจะพักหนึ่งแล้วนะแต่ว่าวันก่อนเราเพิ่งจะเอาของมาให้เองนะกับจินดา แต่น้องเนี่ยพอเอาของให้เสร็จน่ะ น้องเนี่ยลากกระเป๋าขึ้นไปข้างบนนู้นนะ
ใช่เหรอ
ใช่เหมือนน้องไม่อยู่กับเหมือนน้องอาจจะไม่นอนที่นี่ก็ได้นะ คือน้องเนี่ยอาจจะนอนแบบหลายที่อย่างเงี้ย
เราลองขึ้นไปดูกันปะ ไม่แน่เราอาจจะเจอ
ลองดู
ไป
ไปเลยดูก็ได้เพราะ ว่าน้องเนี่ยต้องบอกก่อนว่าน้องเนี่ยผมว่าน้องเนี่ยอาจจะไม่นอนแค่สองที่นี้ เราได้ยินเสียงนะ
ไปตักของดู นี่ไหนแล้วที่พี่ตั๊กเจอ
ไม่น้องคือแค่
พี่ตั๊กเอาอะไรมาให้นะ
ไม่ใช่เขามันไม่ใช่พี่จินดาส่งพี่พี่ FC ส่งให้จินดาแล้วก็ให้จินดาเนี่ย นำของมาให้ครอบครัวน้องพัดนะเป็นพวกมาม่า ปลากระป๋องข้าวของเนี้ย
เราขึ้นไปดูไป รอบที่ผมมาที่แล้วผมก็เจอนะแม่น้องเนี่ย เขาเดินมาทางเนี้ยไม่รู้ว่ามาจากไหนนะ
มันกุยอยู่
ตะโกนเรียก ตะโกนเรียกอะไรพี่ตา
ผมเรียกดูเลยเพื่อนน้องอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้
น้อง เออขั้ว เออขั้วเหรอ
เพราะน้องได้ยินน้องออกมาเองเพราะน้องเนี่ยจำเราได้นะ
ใช่เพราะเรามากันบ่อยนะพี่ตั๊กกับพี่ยินดาเนี่ยน่าจะมาบ่อยนะ ส่วนมากพี่ยินดาเนี่ยจะมาบ่อย
ใช่ครับ
ว่าจะพาน้องมอสเนี่ยมาเที่ยวหา ด้วยนะครับผม โหอากาศทุกคนดูดีแดดนี่คือแบบ
ร้อนมาก
ร้อนมากเลยนะครับพี่
ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยมากเลยตอนนี้รู้สึกว่า หายใจไม่ทันทุกคนก็ตั้งแต่ปีนเขาขึ้นมาแล้ว
เดี๋ยวเรากลับไปนั่งรอที่เดิมกันไหมไม่แน่เขาอาจจะกลับมาเพราะว่าเราก็ได้ตะโกนเรียกกันแล้วนะครับผม
ไปนั่งรอก็ได้ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรอที่เดิมก่อนผมเองก็จะขอพักด้วยแหละ เพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเนี่ย
ไปพี่ตั๊กเนี่ยก็เจ็บหน้าอกอยู่นะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาพี่ตั๊กเนี่ยกลับไปนั่งรอ ที่น้องป่าเนี่ยอยู่กันเลยดีกว่าครับผม
ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะเหนื่อยมากเลยนะตอนนี้
โอ้แค่เราเดินเข้ามาเนี่ยก็เหนื่อยมากนะพี่ตั๊ก นี่แค่ใกล้ๆเลย
เท่าไหร่ละ
เดี๋ยวเราไปนั่งรอ กันตรงนี้เลยดีกว่า
อึ๊บโอ้ย เดินยังต้องค่อยๆเดินเลย
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ย ขอตัวนั่งพักกันก่อนนะครับผม
ครับผม
ไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอหรือเปล่านะแม่น้องเนี่ย เจอไม่เจอก็ เราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม
ครับผม
ก็โอเคเดี๋ยวเรามานั่งรอกันเลยดีกว่า ทุกคนตอนนี้นะเหมือนเราได้ยินเสียงคนวิ่งแล้วพี่ทัก
ใช่นะ
เสียงคนเดินนะครับผม
ไม่รู้มันจะทางไหนอะทุกคน
บางทีอาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะลองหาดูดิ
เรานั่งรอมาก็พักหนึ่งแล้วเนี่ย
ได้เกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ
เมื่อกี้ผมเกือบจะหลับด้วยนั่งรอนานเกินนะแต่ไม่เห็นวี่แววน้องเลยนะ
จริงถ้าเราไปอันนี้น่าจะหลับเลยนะจ๊ะ
อู้อู้อู้ อู้อู้
น้อง
ว่า
ไม่รู้ว่าใช่น้องหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าเราได้ยินเสียงคนเดินนะ
คือ เราเรียกไว้
ว่า
หลายรอบมากนะ
ได้ยินไหมพี่ตั๊ก
เงียบบอก ไม่ทำไง
ทุกคน เฮ้ย
ใช่ป่ะ
เอาเป็นไรป้าเป็นไร
ใช่ไหมน้องป่ะ
ใช่เพราะว่าผมมาก็อย่างนี้เลยพี่ตั๊ก
เฮ้ยป้าเอานี่เลยมา
เฮ้ย
ป้า
ป้า ทุกคน
ป้ากูจะตีแล้วป่ะ ลงมา อุ้ยจะแพ้
เหมือนเขากลัวพี่ตั๊ก
กลัวอะไรอะ
เหมือนเขาวิ่งหนีอะไรมาสักอย่างหนึ่งนะ
วิ่งหนีเลย เขาฟังเรา
ป้าวิ่งหนีอะไร
ไม่ค่อยรู้เรื่องไหมดิ เราพูดกะเหรี่ยงอะ
ไม่รู้เขาฟังกะเหรี่ยงออกด้วยหรือเปล่านะ พี่ดูดิเหมือนเขากลัวนะ ป้าครับ
เฮ้ยเขาเป็นอะไรอะ
เหมือนเขากลัวสั่นเลยพี่ตั๊กเลย แล้วเขาวิ่งหนีอะไรมา
เขาเป็นอะไรอะ ก็ไม่เจออะไรด้วย
ลองเข้าไปหาดิป้า
ไประวังระวังนะ ลองป้าเขาตีสวนนะ
เหมือนเขากลัวเลยนะพี่ตั๊ก ดูดิ เนี่ยจะไม่เหมือนเขากลัว แต่ว่าไม่รู้ว่าเขาวิ่งหนีอะไรมานะ
ไม่รู้ว่าเรายังไม่เห็นอะไรนะอยู่เขาก็วิ่งลงมาแล้วรู้เขาไปไหนอะ
เพราะว่าเขาวิ่งมาจากนู่นอะ
มื อพัว
ฮะเขาบอกว่าอะไรนะพี่ตั๊ก
เขาไม่รู้อ่ะเขาชี้ทำท่าดูเขาทำท่าดิ เขาบอกอยู่ฝั่งข้างบนนู้น เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
ไปอะ
ใครวะ
หรือว่าเขาได้ทำร้าย แม่น้องคนป่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบ็ดมันทำไม้แล้ว
อย่าเข้ามานะครับ
ใจเย็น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 ครับใจเย็น
มาลองดูคุย
อะไรล่ะ
ไป ไปเลย
ไประวัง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 
แต่ว่าเขาถึงอาวุธนะพี่ตั๊ก
เฮ้ยเฮ้ย
เอาหินโยนเลย ไป ไป
ไป ใส่มือใส่
หรือเขาน่าจะกลัวนะ ไป ไม่รู้ว่าใช่โจรป่าเปล่านะพี่ตั๊ก
อย่าบอกนะเขาว่าเขาไล่ทำร้ายแม่น้องพัดอ่ะ
เอ้า
อ่ะ
เฮ้ย
ไปไหนแล้ว
เป็นไงล่ะพี่ตั๊ก
ชิบหาย โจรป่าหาย
เออคุณมึง
โอ้ยปันเดิน
ป้าครับ
โอ้ยทุกคนปันผมตามไม่ไหว
เฮ้ยป้าก็เดินไปนู่นแล้ว
อ้าวเฮ้ยป้า
ป้า
มือ
มานี่ก่อน ไม่ต้องกลัว
ตาย
พี่ตั๊กไม่เขากลัวนะ พวกผมมาดี
เดี๋ยวไปเจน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 ป้าออกหัวอยู่ โอ้ยทุกคนผมตามไม่ไหว เฮ้ย
ผมเดินเข้ามาในป่าแล้วพี่ตั๊กเขาถือไม้ไปด้วย
เข้าไปในป่าแล้ว เฮ้ยโจรป่าคนนั้นเป็นใครวะ
แต่เมื่อกี้ไปไหนแล้ววะ อาจจะเป็นโจรป่าก็ได้นะ เขาน่าจะให้เราเยอะไงเราอยู่กันสองคนผู้ชายสองคนมันน่าจะกลัวนะพี่ตั๊ก
ใช่
แต่ว่าไม่มีอาวุธอะไรนะแต่ว่าเขาถือไม้อะ
ตอนแรกก็ตกใจนึกว่าวิ่งหนีอะไรมา
ใช่นึกว่า แม่น้องพัดนะผมจะเรียกว่าเป็นแม่น้องพัดนะครับผม ปีนเข้าไปในป่านู่นแล้วพี่ตั๊ก
ทุกคนตอนนี้ผมขยับตัวนี้มาผมก็เหนื่อยแล้วเนี่ย วางนะ
แล้วไอ้คนเมื่อกี้ไปไหนแล้วอ่ะ
ป่านไม่มีอะไรกันแน่เนี่ย อันตรายใช่ไหมเลย ดูว่าลึกเข้าไปข้างในมันจะมีหมู่บ้านป่ะเว้ย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ตั๊ก ไอ้อย่างโจรป่า มันมาทำอะไรที่นี่เนาะ
มันหน้าตาเหมือนโจร คือแบบนั้น
แต่ปิดหน้าปิดตานะทุกคน
ไม่รู้ว่าป้าเขาเนี่ยโดนทำร้ายแบบนี้บ่อยหรือเปล่านะ
โอ้เมื่อกี้ผมก็เจอ คุยกับเขานะแต่ว่า เขาเดินหนีไปนู่นอ่ะเขาน่าจะกลัวตกใจนะ แต่จริงนะเป็นพวกผมก็ตกใจนะครับถ้าเจอเหตุการณ์แบบเนี้ย
ใช่
ไอ้อย่างป้าเขาก็เป็นผู้หญิงด้วยนะแล้วก็ผู้ชายคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน แต่ผมคิดว่าเป็นโจรป่า
หายไปเลย
ใช่
เหมือนไม่เห็นเราก็เลยหนีไปนะ
เอาอย่างนี้พี่ตั๊ก แม่น้องแพทก็เดินเข้าไปในป่าแล้วอะ
พี่ว่าเรา
เรากลับกันก่อนไหมเพราะว่าตอนนี้พี่ตั๊กก็ไม่ค่อยสบายด้วย
ไม่จริงๆก็อยากจะกลับแต่ว่าเดี๋ยวเรา ไปเลยอะ เอาหรือว่าเราจะรอตรงนี้หรือว่ากลับเลย
จะรอเหรอ รอดูก่อนป่ะรอ
แต่เราไปคลิปเลยแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ นั่งดูสถานการณ์ก่อนเพราะผมตอนนี้ผมเริ่มเป็นห่วงแม่น้องพัดนะ
ใช่ทุกคนเดี๋ยวผมจะปิดคลิปลองนั่งดูนะทุกคนอาจจะถ้าแม่น้องเนี่ยกลับมาเดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายให้ดูนะครับผม
กลัวว่าโจรป่า ใช่แล้วก็ตอนนี้ที่ผมเป็นห่วงก็คือกลัวว่าโจรป่าเนี่ยมันจะกลับมาที่นี่อีกครั้งงั้นเดี๋ยวเรา รอดูสถานการณ์กันดีกว่าถ้ามันกลับมาเราจะไล่มันกลับไปนะ
ใช่ ผมว่าไม่แน่โจรป่าเมื่อกี้เนี่ยอาจจะกลับมาก็ได้ ก็ต้องนั่งรอดูสักพักใหญ่ๆเลย เพื่อความปลอดภัยของแม่น้องพัดนะครับผม
ใช่
ก็โอเค เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเลยนะครับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและก็พี่ตั๊กเนี่ยได้ทำคลิปต่อไปนะครับผม
ครับผม
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมนำมานั่งรอเลยดีกว่านะครับ